พนักงานฉายหนังทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะเล่าเรื่องสิ่งที่พวกเขาเจอมาแต่ก็โดนเบรกไว้ด้วย1 ใน 5 คนนั้นพร้อมกับพูดประโยคสั้นๆเพียงแค่ว่ารีบเก็บของและออกจากที่นี่กันเถอะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมแอปออม ผู้ที่ลิ้นเทพที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อะฮี
และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการประจำสัปดาห์ของช่อง F Pongpitak นั่นก็คือหลอนสุดสัปดาห์ EP ที่89แล้วครับผม เดินทางมาไกลมากบอกเลยว่าต้องถึง100แน่นอนไม่ถึงก็ต้องถึงถ้าไม่ถึงก็จะนอนร้องไห้แล้วก็จะทำจนกว่าจะถึงนั่นแหละ <laughs> ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่ผมเนี่ยใช้คำว่าฉีกและแหวกแนวไปเลยก็ได้มั้งเพราะว่าปกติหลอนสุดสัปดาห์เราเนี่ยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ยังไขคำตอบไม่ได้ UFO มนุษย์ต่างดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแต่สัปดาห์นี้เราจะทำเรื่องที่เป็นความเชื่อเกือบ 100% เลยแต่มันยังมีปริศนาที่ยังไขไม่ได้อยู่และที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยโดยเรื่องนั้นเนี่ยนั่นก็คือตำนานผีจ้างหนังแห่งป่าคำชะโนดเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องที่แต่งขึ้นกันแน่ครับเฮ้ยคือถ้าพูดถึงเรื่องผีจ้างหนังเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยและผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอาจจะเคยได้เห็นตามสารคดีหรือว่าตามหนังที่เขาเอาไปดัดแปลงทำกันมาบ้างแล้วโดยเรื่องนี้มันก็ยังเป็นเรื่องที่คนหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมาตั้งแต่ที่มันเกิดขึ้นเมื่อ30 ปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันและเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในป่าคำชะโนดที่มีตำนานพญานาคอยู่ด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นคือตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันเขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้และมันยังเป็นปริศนาอยู่ด้วยครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะรวบรวมเนื้อเรื่องทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดมาสรุปคร่าวๆไว้ในคลิปนี้และเราลองมาฟังและพิจารณากันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นกันแน่ละกันครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับยังไงต้องช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราด้วยและยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะช่วยกันกดด้วยไม่ถึงอ่ะกำลังใจไม่มีเลย <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องของตำนานความเชื่อต่างๆต้องขอบอกเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีเรื่องของความเชื่ออยู่เยอะแยะมากมายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายนรกมีอยู่จริงหรือไม่หรือสวรรค์มีอยู่จริงหรือเปล่าหรือแม้แต่เรื่องของมนต์ดำของขลังไสยศาสตร์ต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตำนานในประเทศไทยเรานั้นถูกพูดถึงกันอยู่มากมายเลยแต่มันจะมีอยู่หนึ่งความเชื่อที่โด่งดังและติดอันดับต้นๆที่คนไทยพูดถึงกันมากที่สุดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนั่นก็คือเรื่องของตำนานพญานาคนั่นเองซึ่งตำนานพญานาคที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่อีกหลากหลายตำนานทั่วประเทศไทยเลยแต่ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ป่าคำชะโนดในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองครับโดยตำนานพญานาคในป่าคำชะโนดที่ผมพูดถึงตรงนี้เนี่ยเขามีความเชื่อกันว่า ป่าคำชะโนดในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ยเป็นป่าศักดิ์สิทธิ์ที่มีพญานาคอาศัยและปกปักรักษาอยู่และป่าคำชะโนดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เปรียบเสมือนเป็นเกาะลอยน้ำเลยก็ว่าได้เพราะเวลาน้ำลดลงในฤดูแล้งเนี่ยเกาะก็จะยุบตัวลงแต่พอเวลาฤดูน้ำหลากเนี่ยเกาะกลับไม่จมลงสู่ใต้น้ำแต่เกาะเนี้ยกลับลอยขึ้นมาเหนือน้ำอย่างน่าเหลือเชื่อและที่สำคัญคือว่ากันว่าเกาะคำชะโนดนี้เป็นที่ไปมาหาสู่ระหว่างโลกมนุษย์กับเกาะใต้บาดาลที่มีพญานาคอยู่ด้วยครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องขอบอกกันว่ามันเป็นเพียงข้อมูลคร่าวๆที่ผมเนี่ยได้เก็บมาเท่านั้นเพราะเรื่องราวในสัปดาห์นี้ผมไม่ได้จะเจาะลึกไปที่ป่าคำชะโนดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคในป่านี้แต่ผมเนี่ยจะเจาะลึกไปในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าคำชะโนดแห่งนี้ที่โด่งดังพอๆกับเรื่องพญานาคเลยซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยนั่นก็คือตำนานผีจ้างหนังแห่งป่าคำชะโนดนั่นเองครับโดยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของโรงหนังกลางแปลงเขาได้ให้การไว้ว่าเมื่อประมาณปลายปี 2531 เนี่ยได้มีคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายจำปาได้เข้ามาที่บริษัทหนังกลางแปลงของเขาเพื่อที่จะมาว่าจ้างให้บริษัทของเขาเนี่ยไปฉายหนังที่หมู่บ้านวังทองของจังหวัดอุดรธานีในวันที่ 29 มกราคมปี 2532 ด้วยจำนวนเงินทั้งหมด 4,000 บาทโดยจำนวนเงินตรงนั้นเนี่ยจะมีการมัดจำไว้ก่อน 500 บาทและมีการตกลงกันไว้ว่าจะมีการฉายหนังอยู่ 4 เรื่องด้วยกันคือเรื่องบ้านผีปอบทองภาค 4 สารปืนและหนังสงครามฝรั่งสมัยก่อนนั่นเองครับ <laughs> ซึ่งพอถึงเวลาวันนั้นเนี่ยทางบริษัทโรงภาพยนตร์หนังก็ได้จัดพนักงาน 7 คนกับรถฉายหนัง 1 คันไปที่สถานที่ที่กำหนดไว้ปรากฏว่าพอไปถึงหน้าหมู่บ้านนั้นพนักงานทั้ง 7 คนเนี่ยเขาก็ได้เจอคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าหมู่บ้านเขาก็เลยจะขับรถเข้าไปสอบถามว่าหมู่บ้านวังทองที่มีการว่าจ้างภาพยนตร์นั้นเดินทางเข้าไปตรงไหนปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตอบกลับมาคือเขาคือคนที่ผู้ว่าจ้างให้มานำทางไปที่สถานที่แห่งนั้นซึ่งในตอนแรกเนี่ยระหว่างที่ขับรถไปเรื่อยๆเนี่ยพนักงานที่ทำการขับรถบรรทุกเขาก็เริ่มเอะใจแล้วเพราะหน้าหมู่บ้านวังทองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนและเขียนเส้นทางไว้ด้วยแต่ทำไมเส้นทางที่เขาพามาเนี่ยมันกลับไปอีกทางหนึ่งและเส้นทางที่ไปเนี่ยมันมีแต่ป่าทึบเต็มไปหมดเลยซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดแรกที่ทำให้พนักงานขับรถเริ่มเกิดความสงสัยแล้วแต่คิดไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าเขาได้ทำการรับว่าจ้างงานมาแล้วเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาไปและตามข้อมูลเนี่ยคือเขาได้บอกไว้ว่าพนักงานเนี่ยได้ขับรถจากหน้าหมู่บ้านวังทองเข้าไปในพื้นที่แห่งหนึ่งประมาณ3กิโลก็ได้เจอลานกว้างๆที่หนึ่งพนักงานขับรถเนี่ยเขาก็หันไปสอบถามกับคนที่นำทางมาว่าใช่พื้นที่ตรงนี้หรือเปล่าที่จะให้มาฉายหนังคนคนนั้นก็เลยตอบกลับมาว่าใช่แล้วตรงนี้แหละคือที่ที่จะให้ฉายหนังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆและฉายหนังได้เลยส่วนตัวเขาเนี่ยจะขอตัวไปตามผู้คนในหมู่บ้านมาดูหนังก่อนและจะเจอกันอีกทีในเวลาฉายหนังนั่นก็คือ 3 ทุ่มตรงทีเดียวเลยครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าตรงนี้ก็เริ่มมีหลายๆคนเกิดเอะใจแล้วว่าในกลางป่ากลางเขาแบบนี้จะมีหมู่บ้านที่มีคนอยู่ได้ไง เส้นทางถนนเส้นทางขับรถมอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เสียงต่างๆที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของหมู่บ้านเนี่ยมันกลับไม่มีเลยหรือแม้แต่บ้านสักหลังมันก็ไม่มีเลยครับพนักงานทั้ง5คนนะครับเขาก็ได้เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ฉายหนังต่างๆมาเรื่อยๆจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้วปรากฏว่ามันยังเหลือเวลาอยู่อีกนิดหน่อยก่อนที่หนังจะฉายแต่พนักงานทั้ง7คนนั้นเขาก็ยังเกิดข้อสงสัยเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือทำไมมีการว่าจ้างฉายหนังที่ใหญ่โตขนาดนี้แต่ทำไมถึงไม่มีร้านค้าร้านขายของหรือของกินต่างๆมาตั้งร้านขายเลยแม้แต่ร้านเดียวตรงนี้เขาก็เริ่มมองไปรอบๆและเกิดคำถามในใจขึ้นหลายๆคนแต่สุดท้ายก็ถึงเวลากำหนดฉายหนัง3 ทุ่มหนังก็ต้องฉายตามที่กำหนดอยู่ดีพนักงาน5คนที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ฉายหนังนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปพักอยู่ที่หลังรถเพื่อที่จะนอนหลับเอาแรงมาเก็บของในช่วงหลังจากที่หนังฉายเสร็จเหลือไว้แต่เพียงพนักงาน2คนที่ทำหน้าที่ฉายหนังเพียงเท่านั้นและพอถึงเวลา3 ทุ่มตรงพนักงานทั้ง2คนเนี่ยก็มองซ้ายมองขวาก็ยังไม่มีคนมานั่งดูหรือมีการมาจับจองพื้นที่แต่อย่างใดก็ได้หันหน้ามาเซตที่อุปกรณ์และเปิดฉายหนังทันทีตอน3 ทุ่มเป๊ะปรากฏว่าหลังจากที่ฉายหนังพึบไปเท่านั้นอยู่ดีๆก็มีคน2คนนั่งดูหนังอยู่ตรงหน้าเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยครับว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีข้อมูลการลงรายละเอียดไว้ด้วยตรงนี้เขาได้บอกไว้ว่า2คนที่เขาเห็นนั้นเนี่ยคนหนึ่งเป็นผู้ชายใส่ชุดจีนสีดำไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาส่วนอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเช่นกันนั่งกอดเข่านั่งขัดสมาธิดูหนังอยู่และหลังจากที่หนังได้ฉายไปสักพักนึงเนี่ยก็เริ่มมีคนเดินเข้ามานั่งดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ลักษณะการเดินของคนเหล่านั้นที่เดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเดินค่อนข้างที่จะช้าและไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อคนรอบข้างเลยแต่พนักงานฉายหนังทั้งสองคนก็ไม่ได้มีการทักทายหรือมีการตอบโต้แต่อย่างใดต่อคนที่มาดูเลยแล้วก็ได้มีการฉายหนังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้อสงสัยของพนักงานฉายทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มสงสัยมากขึ้นอีกเพราะว่าคนที่มาดูหนังหลักสิบหลักร้อยคนเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อหนังเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังบู๊หนังตลกหรือแม้แต่หนังสงครามทุกคนนั่งดูเงียบเชียบและไม่ขยับไปไหนเลยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพนักงานฉายหนังเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วก็ใกล้ถึงเวลาที่หนังเรื่องสุดท้ายกำลังจะจบพอดีอยู่ดีๆคนที่นำทางมาที่สถานที่นี้เนี่ยเขาก็ได้เดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็ทักพนักงานทั้งสองคนนั้นพร้อมกับยื่นซองขาวให้และบอกว่านี่คือเงินค่าจ้างส่วนต่างทั้งหมดอีก 3,500 และหลังจากที่พนักงานฉายหนังทั้งสองคนเนี่ยได้รับเงินนั้นไปแล้วหนังก็จบพอดีพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจึงได้ทำการปิดภาพหนังลงและเปิดไฟสปอตไลท์ขึ้นปรากฏว่าผู้คนทั้งหมดที่มาดูหนังนั้นหายไปในชั่วพริบตาหลังจากที่มีการดับไฟและเปิดไฟสปอตไลท์ขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสร้างความกลัวให้กับพนักงานทั้งสองคนมากพวกเขาจึงรีบไปปลุกพนักงานอีก5คนเพื่อที่จะรีบมาเก็บของและออกจากพื้นที่นี้โดยเร็วที่สุดปรากฏว่าพนักงานอีก5คนนั้นเขาลุกขึ้นมาก่อนที่พวกเขาจะไปปลุกเลยด้วยซึ่งพอพวกเขาลุกขึ้นมาเนี่ยพนักงานฉายหนังทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะเล่าเรื่องสิ่งที่พวกเขาเจอมาแต่ก็โดนเบรกไว้ด้วย1ใน5คนนั้นพร้อมกับพูดประโยคสั้นๆเพียงแค่ว่า รีบเก็บของและออกจากที่นี่กันเถอะครับซึ่งประโยคนี้ตอนผมหาข้อมูลมาค่อนข้างน่าขนลุกและน่ากลัวมากเลยและหลังจากนั้นไม่นานพนักงานทั้ง7คนเนี่ยก็ได้เก็บข้าวเก็บของและออกจากพื้นที่ตรงนั้นมาก่อนรุ่งเช้าทันพอดีครับและหลังจากที่พนักงานทั้ง7คนนั้นได้ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นแล้วเขาก็ได้ไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งปรากฏว่าได้มีชาวบ้านเดินมาทักทายว่าเอ้าเนี่ยได้ไปฉายหนังกันที่ไหนมาเมื่อคืนได้ยินเสียงหนังแต่ไม่เห็นสถานที่ฉายหนังกลางแปลงเลยซึ่งหนึ่งในพนักงานทั้ง7คนเนี่ยเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาได้เข้ามาฉายหนังในสถานที่ที่เขาออกมาปรากฏว่าคำตอบนั้นเนี่ยสร้างความตกใจให้กับชาวบ้านนั้นมากและชาวบ้านท่านนั้นเขาก็ได้ตอบกลับมาว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทางตันและพื้นที่ข้างๆกันนั้นเป็นพื้นที่รกร้างที่เขาเรียกว่าป่าดงผีคำชะโนดนะมันไม่มีคนไม่มีชาวบ้านอยู่และไม่มีหมู่บ้านอยู่เลยพวกคุณเข้าไปได้ยังไงและหลังจากสิ้นสุดคำตอบของชาวบ้านท่านนั้นเลยทำให้พนักงานทั้ง7คนเนี่ยรีบเก็บข้าวเก็บของและขับรถกลับบริษัททันทีเลยครับซึ่งหลังจากที่กลับมาที่บริษัทเนี่ยทางพนักงานทั้ง7คนเขาก็ได้เล่าเรื่องให้กับทางเจ้าของบริษัทได้ทราบและขอลาออกทันทีแต่ทางเจ้าของบริษัทเนี่ยกลับไม่เชื่อและบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นข้ออ้างเพราะอยากที่จะพักหรืออยากที่จะลาออกมากกว่าแต่ทางเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรและยินยอมให้ลาออกไปได้แต่เขาเนี่ยต้องการที่จะพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเลยได้ไปทำการค้นหาเอกสารเกี่ยวกับการฉายหนังครั้งนี้ซึ่งหลังจากที่เขาค้นไปสักพักหนึ่งเขาก็ได้เจอเอกสารการว่าจ้างครั้งนี้อยู่จริงๆและเอกสารว่าจ้างครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการลงลายเซ็นของนายจำปาและพื้นที่ที่อยู่ของนายจำปาไว้ด้วยซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานคำยืนยันตรงนี้เนี่ยก็ได้มียืนยันไว้ชัดเจนเลยว่านายจำปาท่านนี้เนี่ยได้เข้ามาว่าจ้างที่บริษัทภาพยนตร์หนังกลางแปลงนี้จริงแต่สถานที่ที่เขาว่าจ้างนั้นไม่ใช่ในป่าคำชะโนดหรือในสถานที่ที่เขาบอกแต่เป็นในบ้านเขาที่อยู่ในหมู่บ้านวังทองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยิ่งน่าแปลกใจมากกว่าเดิมเพราะหลังจากที่เจ้าของบริษัทภาพยนตร์หนังกลางแปลงท่านนี้ได้ยินเนี่ยเขาก็ได้ไปสอบถามกับชาวบ้านแถวนั้นปรากฏว่าชาวบ้านทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยก็คือตั้งแต่มีหมู่บ้านนี้มายังไม่เคยมีหนังกลางแปลงมาฉายในหมู่บ้านนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยยิ่งทำให้เจ้าของโรงภาพยนตร์ต้องการที่จะรู้ความจริงอีกว่าสถานที่พวกลูกน้องของเขาเนี่ยไปฉายหนังมามันคือที่ไหนกันแน่เขาเลยได้สอบถามไปทางลุงจำปาว่าสถานที่ที่เรียกว่าป่าคำชะโนดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนช่วยพาไปหน่อยได้ไหมพอดีต้องการที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่างทางลุงจำปาเนี่ยเขาก็เลยได้พาไปที่สถานที่นั้นแต่พอไปถึงสถานที่นั้นเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นทางตันแบบที่ลุงจำปาบอกเลยและพื้นที่บริเวณรอบๆนั้นเนี่ยมันเป็นแอ่งน้ำมันไม่สามารถที่จะขับรถหรือเดินทางเข้าไปในสถานที่ป่าคำชะโนดนั้นได้นอกจากจะต้องใช้เรือเดินทางเข้าไปเท่านั้นครับซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยในขณะที่เจ้าของโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาได้เดินสำรวจบริเวณพื้นที่รอบๆนั้นปรากฏว่าเขาได้เจอศาลเก่าตั้งอยู่บริเวณนั้นอยู่หนึ่งศาลเขาเลยเดินเข้าไปอธิษฐานขอพรกับศาลว่าถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงได้โปรดช่วยเปิดทางให้เราเห็นว่า รถของโรงภาพยนตร์ของเราได้ขับมาที่บริเวณนี้จริงๆและเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องกุขึ้นมาด้วยเถิดและหลังจากที่สิ้นคำขออธิษฐานนั้นไม่นานปรากฏว่าทางเจ้าของโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ได้เจอกับรอยล้อรถ6ล้อที่มุ่งตรงลงไปในแอ่งน้ำและพุ่งไปที่ป่าคำชะโนดนั้นครับและตรงนี้เลยครับเลยทำให้เจ้าของโรงภาพยนตร์เนี่ยเชื่อลูกน้องทั้ง7คนแล้วว่าโดนผีหลอกให้เข้ามาฉายภาพยนตร์ให้ผีดูทั้งหมดเลยทางเจ้าของโรงภาพยนตร์เนี่ยจึงรีบกลับไปที่บ้านและรีบกลับไปหาพนักงานทั้ง7คนปรากฏว่าเรื่องนี้อยู่ดีๆก็โด่งดังขึ้นมาจนเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตและได้มีการต้องการที่จะพิสูจน์ว่าเรื่องที่เจ้าของโรงภาพยนตร์พูดถึงมาเนี้ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าจึงได้มีนักข่าวและหลายๆคนเนี่ยกรูเข้ามาที่สถานที่ป่าคำชะโนดแห่งนี้และมาค้นหารอยล้อรถแห่งนั้นว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าปรากฏว่ารอยล้อรถตรงนั้นที่เจ้าของโรงภาพยนตร์เจอเนี่ยมันได้หายไปแล้วจากจุดที่เขาเจอครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยทำให้หลายๆคนรวมถึงนักข่าวเนี่ยตีตราตีหน้าว่าเจ้าของโรงภาพยนตร์นี้กุเรื่องขึ้นมาและสร้างเรื่องขึ้นมาอยากจะให้โรงภาพยนตร์ของตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงและโด่งดังและมีคนว่าจ้างเลยทำให้คนที่เขาสนใจเรื่องนี้และนักข่าวต่างๆเนี่ยตีตาและตีหน้าว่าเจ้าของโรงภาพยนตร์ท่านนี้กุเรื่องขึ้นมาเพื่อที่อยากจะได้ชื่อเสียงและอยากจะได้งานจ้างต่างๆนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับผีจ้างหนังที่เกิดขึ้นในป่าคำชะโนดนั่นเองแต่ว่าตรงนี้มันก็ยังมีหลายจุดที่ผมสงสัยผมก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาปรากฏว่าผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สำคัญเลยคือพนักงานทั้ง7คนนั้นเนี่ยมีอยู่5คนที่เสียชีวิตไปแล้วและทุกคนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหมดเลยส่วนอีก2คนที่เหลือเนี่ยคนนึงบอกว่าก็ไปฉายหนังปกติแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่อีกคนนึงกลับบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและเขาเจอมากับตัวครับซึ่งตรงนี้แหละคือข้อมูลเพิ่มเติมสำคัญที่ผมได้มาและตรงนี้มันอยู่ระหว่าง2คำตอบแค่นั้นเองว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องกุขึ้นมาแต่ถามว่าในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อยังไงผมไม่สามารถให้คำตอบได้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องกุแต่ในมุมมองของผมผมขอตอบว่าผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอยู่ 70% และเป็นเรื่องกุขึ้นมาอยู่ 30% ครับเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องผีจ้างหนังในป่าคำชะโนดคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยละกันนะครับและอย่าลืมนะครับว่าโปรดเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะเรื่องนี้เป็นปริศนาและเป็นความเชื่อแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อยังไงก็ต้องเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับและวันนี้ถ้าเกิดข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยและถ้าเกิดคุณผู้ชมรักกันชอบกันนะครับอยากให้มีรายการแบบนี้อีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยเจอกันสัปดาห์หน้ากับหลอนสุดสัปดาห์จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ผม F Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับปู